ากอีกวันนี้
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เมนูเที่ยงนะคะ วันนี้ก็คุณแม่กินกินกับอะไรคะ นี่แค่หลายๆคนอยากเห็นหน้าคุณแม่ค่ะ
ปลาซิว
กินส้มตำ
กินข้าวกับอะไรคะคุณยาย
กินส้มตำ
ตำหมักจันค่ะ
จ้ากำหมกปลา
มกปลายังคะ
ปลาซิว
แซ่บป่ะ
อร่อย
เลิศ หลายๆคนบอกว่าอยากเห็นแม่พี่ตองก็เลยถ่ายให้ดูเนาะ ตำอีกแล้วค่ะ เมื่อวานนี้เป็นตำกล้วยวันนี้เป็นตำหมากจันนะคะหมากจันหมากจันเป็นหมากจังใดข่อยก็บ่รู้จักแต่ว่านี่ข่อยจะหยิบหน่วยมาให้เบิ่ง นี่ค่ะ หน่วยหมากจันนะคะ จะเป็นจังซี่เนี่ยเวลามันสุกมันจะออกเป็นเหลืองๆหอมๆแหม มันชวนชิมค่ะ
เอาขนมจีนมาวาง
บ่แล้วกินข้าวกับคุณแม่บ่ใครนี่
เอาพิงไหม
กับเอื้อย
อร่อยมากมาก
ลองมาต้อง
สำหรับผู้ใดจะมาซื้อเด้อค่ะส่วนโยนแถวแถวบ้านนะคะมาซื้อได้เด้อค่ะตำกล้วยตำหมักจันตำบักหุ่งยังสี่ร้านเอื้อยเปิดใหม่เนาะ มาเด้อซุ่มอยู่อั่นกลุ่มที่ดินนะแม่เคยว่ายังก็แม่
อบตบ่
เทศบาล
โอ้ย
หาเพียง พิงอยู่วะ
อืม
ทำแซ่บอีหลี
อากาศคือเลิศไทยบ้านนอก
มีปลาดุก
กินได้อยู่ป่ะแม่
ใช่ลูก
พ่อเพชรบอก
แซ่บ จ้ำ
จำน้ำเขาข่าวว่ะยาย
จ้า
กินข้าวกับคุณแม่
มาเรียบก่อนเอาเงินเลย แม่นบ่
บีบไหมกินข้าวบีบ
เติมเงินบ่
แล้วเติมรส
โอ้เค็มอีเนาะ
แม่มกนี่มกนี่แม่มกจังคน
แซ่บแซ่บ หน้าใสบ่ฮะจะบอกไว้ก่อนว่าหน้าใสขึ้นคักอืมตาแลดีวะ จะบอกว่าใช้แอปน้องไม่ได้ใช้นะคะดูหน้าคุณแม่ค่ะนี่หน้าคุณแม่สว่างชัดเจนหน้าพี่ตอง บอกแล้วใช้ เอ็ม เจ สั่งมาเยอะๆสบู่ซิกตี้ ทุกตัวที่พี่ตองรีวิวใช้แล้วถ้ามันไม่ดีจริงไม่เอามาขายหรอกค่ะด่าด้วยด่าแบรนด์ด้วยแต่อันไหนที่มันดีอ่ะคือใช้แล้วต้องเอามาขายเพราะว่ามันขายต้องเลิศ
เอากินขาปูขึ้นเหม็น
อ๋อ บางตัวมันแช่บ่ถึง
เอ้ย น้ำปลาเขาใช้เป็นขวดเนาะ บาดนั้นเขาจังลิ้นบอกได้สามคืนว่ะ เพราะเพราะมันเหม็น
จำมังตันไส้ปูปูจืด โอ้ยแซ่บซุ้มอยู่กรุงเทพบอกคือจะอย่างเนาะ
รถนะ รถมากินตำกล้วยดิ
อืม
น้ำได้เห็นหน้าเขาอ่ะอันนี้โอ้จม ตอนหน้ากินเฮ็ดพอแม่มาเบิ่งมาเบิ่งว่า อ้าวเป็นจะมาสดทำยังไงเป็นจะแซ่บ
ไปเก็บกับแม่บ่ได้ ไปโชว์ของชาวบ้านโคกเรา เอาถุงเขาโชว์เขาได้หลายไม่ไงไม่เห็นจังมาจำเขามา
ยาก
อืม กูเก็บมาไว้พอดีสิได้ถ้วยหนึงน่ะบ่ทันได้เฮ็ดกินอืม
นี่กิฟเขาอีบุญเนาะ
บ่ทันได้เฮ็ดกิน
ออกคลิปค่ะ
เอาให้ยายเบิดจ้อยเดี๋ยวบ่ได้กินซ้ำ
นั่นแหละเอื้อยน้องกันก็เอาทั้งสั้นน่ะน้องเก็บมาไข่เอื้อยดีแล้ว
อืม
อย่าลืมว่า เอฟ ซี ของอยู่บ้านน้ำโจกหลายแท้
น้องมาเก็บเฮ็ดมาใหญ่เพิ่งเนาะ
ยายเขามาพอดี
เอื้อยมา แซ่บแซ่บ
บอกไปเก็บแม่บ่ให้ไป มันอึดเนาะ
ไงไหมอยากไป
อืม
แล้ว
บัว
ไม่ได้หรอกแล้วเมื่อยแล้วเฒ่าแล้ว
ทักไม้กันเท่าหัวมัวมัว
นั่นละเอื้อยน้องกับแบ่งกันกินนี่แหละ
ก็ที่ลูกหลานกูพาไปกินข้าวมันแล้วอยู่จะได้ปิดเฮียนเลย น้ำข้าวเที่ยงส่งของเนี่ยซื้อของมากิน
เหลือสองคนเท่านี้มันบ่
อืม
อืม
ให้เรียมก็ยายใหม่
เอื้อยน้อง
บ่ได้ไปโดนมาเนาะ
อืม
เขาอยู่กับไผอยู่ไอ้หนูพักบ่
อืม
อืมลูกตลาด
นี่หนูบุญได้อยู่น้ำกันนี่คือ สาม
โอ้แซ่บค่ะครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย กินทุกมื้อ เสียใจด้วยเนาะคนอยู่กรุงเทพคงหากินไม่ได้หรอกค่ะไปหาบ้านนอกยังหาอย่างยาก ในค่ำใหญ่ๆ อืม
ไล่แตก
พอไอ้จิบกินมาแม่ได้หมายไว้
ต้ม
กูไว้ค่ะให้คุณยายตำให้ลูกหลานกูกินก่อนมาให้
โอ้ยอร่อยเวอร์อย่าลืมนะเพื่อนๆชวนซิมแบบชวนชิมแบบแซ่บๆตำทุกเมนูทุกตำนะคะ คนอยู่แถวบ้านแวะมากินละได้ร้านพี่ตองเองนะคะพี่สาวเปิด แซ่บเกินนะคะ ส่วนถ้าใครอยู่กรุงเทพก็หิวรอต่อไปเนาะคลิปนี้พอแค่นี้ละค่ะกินใสๆเบาๆ
มันเค็มอีกไหม